สวัสดีทุกคน ก็เราจะมาดูรายการ Boy to Planet กันนะทุกคนคือ ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้ ก็คือยังไม่รู้จักใคร เดี๋ยวเราจะมาดูรอบออดิชั่นก่อน ใช่ไหมมันคือรอบออดิชั่นเออ ก็คือรอบแรกก็คือจะเป็นการแสดงของแต่ละ แต่ละทีม โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีมแรกกันเลย
매니저 조금만 옆으로. 센터, 센터 보고.
อันนี้คือไม่รู้จักใครเลยนะ
잘 맞춰주고 그렇지.
อาจจะมีรู้จักบ้าง
근데 보통 그룹이 저렇게 전체가 다 분위기가 좋으려면 리더가 잘하고 있어서예요.
시스타 때 리더, 시스타 때 리더.
네. <laughs>
라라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 .
I'm a misfit. 많은 fit 자체가 없지. 숨이 턱턱 막힌 옷을 입은 느낌.
อู้
지겹지 고민 없이 그냥 rap 나를 끌어내리려 할수록
แรปดีนะ
애써 날 재단하려는 거 됐어. 지금 이대로 가도 best 앨범에서 의심은 없이 그저 bring it to the next. 난 듣는 방법은 몰라.
ไม่รู้ว่าใน กะในรายการ
아무 데 없.
ทีมนี้เปิดมาทีมแรกหรือเปล่านะ
Been a minute, I'm in it, 이미 난 이기는 기분 느낌에 지키는 말을 따라
แต่ว่าถ้ามา ทีมแรกก็คือถือว่า เริ่มได้ดีนะ
Misfit, never fit in. 날 막아서는 것들 let me bottle it.
stable มากนะเสียง
Six feet 깨버려 the stone 밀어 너의 anything. Don't stop it attitude like you were fifteen. Rude boy hit the track 시급해.
นิ่งมาก
우린 보는 중이라 삐짝해.
เต้นดี
Get on my way. 아무도 나를 막지 못해. Get on my way, yo, get on my way. 아무도 나를 막지 못해. 우리 억지로 똑같은 쓰레기와 너 잠깐 부숴버릴지도 요대.
ฮะ อ่ะบาวนะ อู้ทีมแรกดีเลย
너무 잘하는데?
อ่า เปิดมาทีมแรกถือว่าดีเลยนะ แต่ว่า
아, 이거지.
รู้สึกไม่มีใครแบบโดดเด่นแบบว่าดึงสายตาเราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูทีมต่อไปเลย
아이돌 아이돌.
หืม
경력직.
처음 경력직 맞죠?
อันนี้คือคนดังเหรอ
바로 경력직.
육 년 차래 육 년 차.
อ่าอันดับ
우리가 기대를 안 할 수가 없잖아.
คือไม่รู้เลยว่าซีซั่นนี้มาเหมือนซีซั่นก่อนไหมนะ คือแบบว่าการได้เลือกดาวเองปะหรือว่าอะไร
프리즈. 안녕하세요, 엠씨엔디입니다. 네.
อุ๊ย
어, 톤에서부터 여유가
แบบแบบ
저희 엠씨엔디 팀명이 미친놈들이기 때문에 무대로 봤을 때 에너지가 굉장히 좋고 각자의 매력들이 뚜렷한
미친놈들 엠씨엔디입니다.
경력직, 송민재, 별 세 개입니다.
잘 못하면 이거 떼어지는 거
คือทีมนี้เคยเดบิวต์แล้วหรือว่า
왜냐?
ยังไง
우리는 육 년
คือไม่รู้จักใครเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไร คือเราไม่มีชื่อขึ้น
이거는 그 굉장한 칭찬의 미친놈들 아닙니까?
그래서 저희가 그 별명을 되게 좋아합니다.
실력이 미친 놈들.
오, 잘 어울리네. 아니 너무 천천히 걸어나오길래 진짜 미친놈들인 줄 알았어.
อันนี้ก็คือเรารู้จักกันแล้วนะ ชื่ออะไรนะซอวอนใช่ไหมใช่แหละ
여기 이제 대부분 후배들일 텐데 경력직으로서 한마디 한번 해봐 주시죠.
อ่า
프로가 뭔지 느끼게 해드리겠습니다.
คืออ่ะเราก็จะรู้จักเคนนี่เอเนาะเออที่รู้จัก อาจจะรู้จักบางคนอุ้ยอุ้ย
기세 기세 좋다.
จุนซอ
너네 진짜 잘해, 진짜 잘해야 돼. 이 정도 얘기했으면 진짜 잘해야 돼요.
จุนซอนี่คือมาจากไหนอะ
잘하실 것 같은데.
얼마나
คือหน้าคุ้นมากแล้วก็ชื่อคุ้นมาก
미친놈들 엠씨엔디답게 확실하게 찢어놔야죠.
คือเราเห็นมามาบ้างแล้วแหละแบบว่า จุนซอเอออ้าคนเมื่อกี้โอ้โหแบงแบงแบงโอ้โห
난 기억나 까만 밤과 함께 자치로운
오! ขึ้นมาดีเลย
한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경비하라 멍청이 터지게.
Hell yeah. 지실한 분위기를 전환해 관계를 감추지 못하게 해. 여자들의 품위 여자들의 가식 기운 모를 자신감을 불만해.
난 불을 질러 심장을 태워.
와, 라이브 맞아요?
ร้องดี
모두 다 같이
คือตัดมาลีโอป่ะเมื่อกี้บ่อยมากนะวู้
Bang bang bang.
방야 방야 방야.
Bang bang. Bang bang bang.
생명은 달라요.
방야.
빵이야 빵이야.
เปิดมาสองทีมนะ
진짜
คือดีทั้งสองทีมเลย แต่ว่าสองทีมเนี้ย
라이브 너무 잘했어요.
คือ
콘서트를 하시는데?
ยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครแบบ โดดเด่นอะรู้สึก อืม แต่ว่า แต่ว่าทั้งสองทีมมันก็คือ ร้องเต้น ทีมทีมที่สองได้แรปไปนะ อ่ะ คือลองเล่นเต้นเว้ยชิงช้าสวรรค์เวอร์ไม่ใช่ <laughs> คืออะไรอะร้องแรปเต้นก็คือมีความนิ่งนะ มีความ stable คือ แบบอยู่ในมาตรฐานอะเออ ไม่มีใครแบบเสียงแบบ crack หรือว่าอะไรแบบ อืม แต่ว่าก็นั่นแหละ ยังไม่มีใครสะดุดตาเรา คือคือมีแค่แบบตัดไปแล้วแบบไปเจอแบบคนที่เราพอรู้จักนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูทีมต่อไปเลย
너의 오빠 널 갖고 말 거야 두고봐 fire. 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을
เต้นดีนะ
겉으론 bad bad girl 속은 더 bad bad girl 나 같은 남자를 놓치면 후회하게
ทุกคนปีนี้ทุกคนมาดูแบบดูพร้อมดู
이 자리 없어진과 동시에 속만 찾은 baby. 안 달랐어. 네가 뭔데 너만 잘났어. 왜 나를 자꾸 놀려. 너 이제 그만 hold up. 꽉 잡아 날 덮치기 전에 너 맘이 널 놓치기 전에
라이브 잘해.
Say what you want, say what you want. 네가 진짜로 원하는 게 뭐야? 되고파 너의 오빠 너의 남자가 될 거야 두고파. 나의 맘이 내게 닿도록 달려가.